มากมายที่เกี่ยวกับน้องต้นข้าวนะครับทั้งในโซเชียลนะครับใน TikTok หรือว่าจะเป็น ในในเออใช่มันจะเยอะมากนะครับเกี่ยวกับน้องนะครับในช่วงนี้นะครับเรื่องที่น้องลบหลู่ดูหมิ่นครูบาอาจารย์ไม่มีเลยนะครับในใจน้องนี่เคารพครูบาอาจารย์ทุกคน
หลายๆแพลตฟอร์มค่ะใช่ ค่ะ มากๆเลยค่ะ
อืมมากๆเลยเนาะถือว่าเป็นต้นแบบที่ทำให้เราทำมาหากิน
ใช่ค่ะ
นะครับน้องบอกว่าน้องไม่เคยลืมบุญคุณครูน้องไม่เคยลืมบุญคุณต้นฉบับทุกเพลงนะครับอยากให้น้องนะครับได้สื่อสารตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยว่านะครับในใจน้องไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อน นะครับอยากให้น้องนะครับเดินบนทางที่สวยงามนะครับไม่อยากให้มีเรื่องมีราวแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากน้องต้นข้าวของเราไว้ด้วยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับช่วยกันนิดหนึ่งนะครับช่วยกันผลักดันนะครับเด็กเมืองกาญคนนี้นะครับสร้างชื่อเสียงให้กับพวกเราคนเมืองกาญพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าน้องน้องต้นข้าวของเรานั้นนะครับทำเพื่อคนเมืองกาญ ทำให้ทุกคนรู้จักจังหวัดกาญจนบุรี อย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบกับใคร นะครับให้น้องเดินบนทางของน้องนะครับเพราะว่าน้องเป็นนักร้องน้องใหม่ตัวเล็กๆนะครับอยากได้ความรัก อยากได้ความเมตตาจากพี่ๆน้องๆและพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจแบบนี้ตลอดไป พี่น้องที่เคารพครับปรบมือดังๆให้กับ เด็กน้อยๆที่ชื่อต้นข้าวสุปรียา
ขอบคุณค่ะ
บทเพลงนี้ขออนุญาตถ่ายทอดให้กับน้องถ่ายทอดเป็นเพลงสุดท้าย
ขอบคุณ ค่ะ
นะครับบทเพลงนี้มีชื่อว่า
ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเพลงความหมายดีๆค่ะ